เป็นคนที่ชอบสีมากค่ะ คือมันบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนได้ดีที่สุด มันเริ่มจากความชอบก่อนค่ะ อะไรที่เราชอบเราก็จะทำมันได้ดีที่สุด เราเป็นผู้หญิงอะเนาะ ชอบอะไรที่มันสวยๆ งามๆ พอวันหนึ่งเราได้มีโอกาสทำสกินแคร์ เราก็ลุยให้มันเต็มที่ได้ดีที่สุดเลยค่ะ ทำโรงงานมาเพื่อทำได้ให้ตอบโจทย์เรามากที่สุด เครื่องสำอางทำสูตรที่สามารถปรับได้แบบวาไรตี้เลยไม่จำกัด เดิมเนี่ยเราอะซื้อมาขายไป ตัวพวกเครื่องสำอาง ทีเนี้ยการซื้อมาขายไปเนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่าเราปรับในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่มันเป็นความพิถีพิถันที่โรงงานอื่นเนี่ยเขาดูอะเขาไม่เข้าใจว่าแค่นี้ทำไมต้องปรับมันแค่เรื่องแค่นี้เอง เรามองว่ามันเหมือนกันมากเลยนะทำไมล่ะมันไม่เหมือน มันก็เลยเป็นเหตุผลว่ามันไม่ได้แล้วเราจ้างเขาทำมันไม่ได้แล้วเราต้องมาตั้งโรงงานกันเองค่ะ แต่ก็ส่วนหนึ่งก็คือเราต้องการที่จะทำให้มันตอบโจทย์เราที่สุดในเรื่องของความพิถีพิถันและก็ความละเอียดอ่อนค่ะ
มันยอดเยี่ยมมากค่ะ ที่ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์แปลกใหม่ตลอดเวลา ลูกค้ามีความต้องการแหวกแนวไม่ซ้ำใคร เราพร้อมอัปเดตเทรนด์และนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็เสาะหาเพื่อจะนำมาขึ้นสูตรให้กับลูกค้าค่ะ เราเป็น อาร์ แอนด์ ดี ที่มีทีมพร้อม support เราคิดค้นมามากกว่า หนึ่งพัน สูตรค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าธุรกิจทางด้านอาหารเสริมเป็นตลาดที่ใหญ่และมีการแข่งขันกันสูงค่ะ แต่ก็เติบโตในทุกๆ ปี การที่เราจะแข่งขันกันในตลาด Red Ocean นะคะทำให้เราต้องหาสารสกัดใหม่ๆ ตามเทรนด์ในแต่ละปีอะค่ะ เราคอยวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างและไม่เหมือนใคร และยังให้ประสิทธิภาพที่ดีค่ะ
ลูกค้าบางรายก็ blank มาเลยนะคะ เราก็มี choice ลูกค้าเลือก แนะนำให้ลูกค้าตั้งแต่เอ่อ branding จนไปถึงออกแบบ packaging ให้ลูกค้าตัดสินใจว่าเนี่ยเข้ามาตรงนี้อยากจะทำอะไร เราแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ จนถึงลูกค้าเปิดแบรนด์เป็นของตัวเอง จนถึงปลายทางที่ออกจำหน่ายสู่ตลาดอะค่ะ ขายดีมากค่ะ แบบว่าลูกค้าก็กลับมาสั่งซ้ำใหม่ ไม่ก็ทำแบบออกแบบสินค้าตัวใหม่ให้เราแนะนำเพราะว่าเราช่วยกันเหมือน partner ค่ะ ก็เลยแบบรู้สึกเป็นกันเอง ได้แนะนำลูกค้าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปลายทางของสุดท้ายของลูกค้าค่ะ ว่าตอบโจทย์ลูกค้าอยากทำอะไรอะค่ะ
พูดง่ายๆนะงานละเอียดงานสีงานความเป๊ะต้องให้เรา